สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมเอฟธัญนพนะครับรายงานตัวกับคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคยในทีเด็ดกทมครับกับช่วงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครนั่นเองครับคุณผู้ชมครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ประเทศไทยของเราจะเปิดประเทศครับเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนซึ่งตรงนี้นะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าจะเป็นการสานสัมพันธ์ที่ดีของประชาชนในอาเซียนครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจการเมืองหรือว่าสังคม ซึ่งประชากรในกลุ่มอาเซียนนะครับจะมีการพบปะเจรจากันมากขึ้นเพื่อให้เกิดความร่วมมือต่างๆในทุกมิติและภาษาที่ต้องใช้ในการประชุมหารือร่วมกันนั่นก็คือภาษาอังกฤษนั่นเองครับเนื่องจากภาษาอังกฤษเป็นภาษากลางของอาเซียนทำให้ประเทศไทยต้องเร่งสร้างบุคลากรให้มีศักยภาพโดยการพัฒนาภาษาอังกฤษให้เป็นภาษากลางที่ใช้ในการสื่อสารความหมายในการดำเนินงานของอาเซียนและเป็นเครื่องมือในการติดต่อประสานงานกันภายในภูมิภาคนั่นเองครับ ซึ่งทางกรุงเทพมหานครนะครับตระหนักถึงความสำคัญในการใช้ภาษาอังกฤษเป็นอย่างดีครับจึงได้มอบหมายให้ทางสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครจัดตั้งโครงการภาษาอังกฤษแข็งแรงขึ้นมาครับเพื่อที่จะเดินหน้าสร้างเด็กกรุงเทพมหานครให้เก่งในเรื่องของภาษาอังกฤษพร้อมรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนนั่นเองครับทั้งนี้จึงมุ่งเน้นให้เด็กนักเรียนมีการเรียนรู้และสามารถพัฒนาตัวเองให้รู้เท่าทันเกี่ยวกับประเทศอาเซียนมากขึ้นเพื่อให้นักเรียนมีคุณภาพทัดเทียมประเทศในอาเซียนขณะเดียวกันก็ต้องไม่ทิ้งภาษาไทยโดยเด็กๆต้องมีความเข้าใจภาษาไทยอย่างลึกซึ้งอ่านออกและเขียนสวยโดยโครงการภาษาอังกฤษแข็งแรงนั้นนะครับจะช่วยรณรงค์ให้เด็กหันมาสนใจภาษาอังกฤษเพิ่มมากขึ้นตามนโยบายด้านการศึกษาที่มุ่งสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้และสร้างเด็กกรุงเทพมหานครให้ภาษาอังกฤษแข็งแรงสามารถถ่ายทอดเรื่องราวศิลปะวัฒนธรรมไทยสู่อาเซียนผ่านมุมมองของเด็กๆได้อีกด้วยครับ
ภาษาอังกฤษเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็สื่อสารกับผู้คนต่างประเทศ แล้วก็เอาไปช่วยผู้อื่นเวลาคนต่างประเทศมาบ้านเราแล้วเขาไม่รู้ทาง เราก็ต้องบอกเขาโดยใช้ภาษาอังกฤษนี้เป็นสื่อการช่วยเหลือครับ กิจกรรม One Day One Word ครับ มันเป็นกิจกรรมที่เป็นแนะนำภาษาอังกฤษแต่ละคำของแต่ละวันคือหนึ่งวันได้หนึ่งคำครับ
และวันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถนะครับของน้องๆนักเรียนสถานศึกษาโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรครับไปดูกันว่าหลังจากที่พวกเขามีโครงการดีๆโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนแล้วนะครับพวกเขาสามารถฝึกฝนและพัฒนาทักษะตัวเองในเรื่องของภาษาอังกฤษได้เก่งขนาดไหนครับ
เออเห็นไหม
สวัสดีครับโอ้โหสวัสดีทุกคนเลยครับสวัสดีครับน้องหงใช่ไหมน้องหงใช่ไหมเอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับน้องหงนะครับและเพื่อนๆของเขานะครับกลุ่มนี้มีชื่อว่ากลุ่มยังไกด์โปรเจกต์นะฮะซึ่งเดี๋ยวจะพาเราเนี่ยมาทำความรู้จักกับวัดเบญจมบพิตรครับแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาคุยกันก่อนนะก่อนจะพาพี่กับคุณผู้ชมไปเที่ยว
สวัสดีค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถามก่อนเลยทำไมถึงได้ชอบเป็นไกด์ครับ
เพราะว่าไม่ได้เรียนคำศัพท์ใหม่ๆ และได้พูดภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษนี่คือภาษาอังกฤษสากลที่สามารถใช้สื่อสารกันทั่วโลกอะค่ะ
อื ม ปกติชอบเที่ยวไหม
ชอบค่ะ
อ๋อเป็นคนชอบชอบท่องเที่ยวด้วยทุกคนก็ชอบเที่ยวหมดเลยใช่ไหมตรงนี้แหมถึงว่ามาเป็นไกด์ได้เที่ยวด้วยนะเอาละครับสำหรับในส่วนของการเป็นไกด์เนี่ยแน่นอนว่าก็จะต้องมีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยนะ
ตอนนี้ พระมหาเถระได้รับได้ฉันภัตตาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
กิจกรรมที่โรงเรียนจัดขึ้นมา ที่เกี่ยวข้องกับ
นิมนต์สามเณรวัดเบญจมาบพิตรนะครับขึ้น
ภาษาอังกฤษแข็งแรงเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
มา ที่พระอุโบสถ
English Day Camp แล้วก็ One Day One Word อะค่ะ
ด้วยนะครับ
แล้วสำหรับการเป็นไกด์นี่ล่ะมีการไปอบรมอะไรยังไงบ้างครับ
พระพรหมโมลีนะครับ
มีค่ะเป็นของทางกรุงเทพมหานครพาโรงเรียนหนูไป
ลำดับที่สอง
อืม
ไทยธรรมของพระ
อบรมอะค่ะ
อืม
เดชคุณพระพรหมดิลกวัด
เกี่ยวกับไกด์
แล้วเขา
แล้วก็ได้
สามพระยานะครับ
สอนอะไรบ้าง
สอนให้พูดภาษาอังกฤษออกเสียงออกเสียงยังไงอย่างนี้อะค่ะ
ถวาย รูปที่สอง
แล้วก็ให้ฝึกกล้าความกล้าแสดงออกค่ะ
อ๋อ อืมในส่วนของโครงการภาษาอังกฤษแข็งแข็งแรงเนี่ยนะ ผ่านกิจกรรมต่างๆมากมายคิดว่ากิจกรรมเนี้ยหรือว่าโครงการดีๆโครงการนี้ได้มาพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษอะไรให้กับเราบ้างครับ
ฝึกความคล่องแคล่วและถูกต้องอะค่ะ
ในการใช้ภาษาอังกฤษถูกไหม
ค่ะ
นะและในส่วนของประโยชน์ล่ะที่คิดว่าพวกเราได้รับจากโครงการดีๆโครงการนี้คืออะไรครับ
ได้รู้ประวัติข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ได้ความกล้าแสดงออกอะค่ะ
อื ม ครับผมสำหรับ
ลำดับที่
ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
ลำดับที่สองนะครับ
เรากำลังจะก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนหงแล้วก็เพื่อนๆที่โรงเรียนเนี่ย
ไทยธรรมของพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกนะครับวัดสามพระยา
ได้มีการเตรียมความพร้อมในการเป็นส่วนหนึ่งของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนยังไงบ้างครับ
ได้ฝึกคำพูดคำทักทายของแต่ละประเทศอะค่ะ
อืม
พระเดชพระคุณ
วิชา English Teacher ก็จะพาพูดเป็นมิงกาลาบา
พระพรหมดิลก ได้ มาถวายไทยธรรม
เอ่อ Kumusta อะไรอย่างนี้บ้างอะค่ะ
แด่รูปที่สองก็คือพระเทพวิริยาภรณ์นะครับ
ครับผมแล้วมีการเรียนเกี่ยวกับสังคมไหมวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในในที่จะเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนมีไหม
เคยค่ะ เคย
เรียนเกี่ยวกับอะไรบ้าง
การแต่งตัวค่ะการแต่งกาย
อ๋อการแต่งกายประจำชาติอ่ะปิดท้ายอยากให้หงนะเป็นตัวแทนเพื่อนๆทุกคน
ลูกศิษย์ของ พระเดชพระคุณที่มาสวดพุทธมนต์นะครับให้
ฝากถึงทางกรุงเทพมหานครหน่อยที่ได้มีโครงการดีๆแบบนี้เข้ามาในกรุงเทพให้กับเราครับเชิญครับ
เตรียมพร้อมขนไทยธรรมได้นะครับ
พวกหนูขอขอบคุณทางกรุงเทพมหานครที่จัดโครงการโรงเรียนสองภาษานี้ขึ้นมาที่ทำให้พวกหนูได้เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมโครงการยังไกด์ค่ะ
เมื่อลำดับที่หนึ่งคือพระเดชพระคุณพระราชกิติเวทีถวายเรียบร้อย กราบรัตนาท่านเจ้าคุณนันทกิจ โกศลนะครับ
ที่ทำให้พวกหนูได้มีประสิทธิภาพในการฟังพูดอ่านเขียนณทักษะภาษาอังกฤษค่ะพวกหนูจะนำทักษะภาษาอังกฤษนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวันและในอนาคตค่ะ
ถวายไทยธรรมของพระเดชพระคุณพระพรหมดิลกนะครับแด่พระสงฆ์สวดพุทธมนต์รูปที่สอง
ขอบคุณค่ะ
เชิญพระเทพวิทยาภรณ์นะครับ
โอ้โหนี่วันนี้นะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าเด็กๆนั้นนะครับได้มีโอกาสในการพัฒนาศักยภาพด้านการใช้ภาษาอังกฤษของพวกเขาให้ดียิ่งขึ้นนะครับและแน่นอนครับว่าเด็กจะเก่งแบบนี้นะครับพวกเขาจะต้องมีคุณครูครับที่คอยถ่ายทอดและก็คอยสอนทักษะการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องให้กับพวกเขาเดี๋ยวผมนะครับจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับคุณครูคนเก่งของพวกเขากันเลยครับอ่ะพาพี่ไปเที่ยวหน่อยตรงไหนตรงไหนข้างในป่ะ
ลำดับที่สามนะครับพระปริยัติธรรมธาดาครับเจ้าภาพสวดพุทธมนต์รูปที่สาม ถวาย พระเดชพระคุณพระเทพสิทธิมุนี
ข้างใน
ไปไปดูกันเลยไปดูโบสถ์กันป่ะโอเคโอ้ เอาละครับคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับผมก็มาอยู่กับคุณครูพิมพ์ครับคุณครูคนเก่งของน้องๆนักเรียนสถานศึกษาโรงเรียนวัดเบญจมบพิตรนั่นเองครับสวัสดีครับคุณครูพิมพ์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณครูพิมพ์ครับเด็กๆเก่งมากเลยนะครับ
ค่ะ
พาผมไปท่องเที่ยวแล้วก็ไปแนะนำให้รู้ประวัติของวัดเป็นภาษาอังกฤษด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับก่อนอื่นต้องถามก่อนเลยครับว่าที่ทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการนะครับภาษาอังกฤษแข็งแรง
ค่ะ
มีวัตถุประสงค์อะไรครับ
วัตถุประสงค์หลักๆของโครงการเราก็คือให้นักเรียนสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษได้ และก็ถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ค่ะ
ครับ ก่อนหน้าที่จะมีโครงการนี้เข้ามาในโรงเรียนเนี่ยนะครับเด็กๆเขาเขาได้มาทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวกับชาวต่างชาติในวัดบ้างไหมครับ
ก็มีค่ะมี
ครับ
ก็คือถ่ายทอดโดยการเหมือนกับว่าแนะนำตัวเองว่ามาจากโรงเรียนไหนแล้วก็ความรู้ทั่วๆไปค่ะ
อ๋อ ครับตอนนั้นก็คือมีกิจกรรมที่เกี่ยวข้องอยู่แล้วเพียงแต่อาจจะยังไม่เต็มที่เหมือนตอนนี้
ใช่เกี่ยวข้องอยู่แล้ว ใช่ยังไม่ได้โฟกัสของยังไกด์ค่ะ
ครับผมครับตอนนี้ในส่วนของการมียังไกด์เข้ามาเด็กๆเขาชอบกิจกรรมนี้มากขนาดไหนครับ
ก็ชอบมากโดยที่สังเกตจากการที่เขาเข้าร่วมอย่างสม่ำเสมอนะคะแล้วก็ชวนครูมา
ครับผม
มาเป็นมัคคุเทศก์ใช่ค่ะ
ติดตามดูผลงาน
กับชาวต่างชาติเกือบทุกวัน
อ๋อ ครับ ครับแล้วมีมีวิธีการคัดเลือกเด็กยังไงครับ
ค่ะ เด็กที่จะเข้าโครงการนี้ก็คือส่วนใหญ่ก็จะเป็นขอเด็กที่กล้าแสดงออกแล้วก็ค่อยมาพัฒนาภาษาอังกฤษแต่โดยส่วนรวมแล้วก็คือเด็กที่เข้ามาเนี่ยจะภาษาอังกฤษเขาจะอยู่ในระดับที่ดีมากอยู่แล้วค่ะ
ครับ อืม ครับผมสำหรับในส่วนของกิจกรรมที่ทางโรงเรียนจัดขึ้นนะครับที่เกี่ยวข้องกับโครงการภาษาอังกฤษแข็งแรงเนี่ยนะครับมีกิจกรรมอะไรอย่างอื่นนอกเหนือจากยังไกด์อยู่ไหมครับ
ก็โดยที่เป็นอยู่ในขอบเขตของโครงการสองภาษาก็จะมี
ครับ
One Day One Word นะคะมีคริสต์มาส
ครับอื ม
เอ่อ English Camp แล้วก็ที่เข้ามาก็คือเป็นของ
ครับ
เอ อี ซี ค่ะ ที่เน้นเรื่องของประชาคมอาเซียนโดยตรง
ครับอันนี้เป็นการสอนเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับเอ่ออาเซียนให้เด็กๆครับ
ก็คือส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นเรื่องของบริบทของแต่ละประเทศ
คือเหมือนกับให้เด็กๆได้รู้จักวัฒนธรรมวิถีชีวิตความเป็นอยู่นะครับในส่วนของกิจกรรมทั้งหมดที่ที่จัดขึ้นมาเนี่ยนะครับเด็กๆเขาชอบกิจกรรมอะไรมากที่สุดฮะ
ค่ะ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ก็ชอบยังไกนี่แหละค่ะ <laughs> เพราะได้เจอกับชาวต่างชาติจริงๆค่ะ
อ๋อยังไกด์นะครับนะครับ อืม ครับแล้วก็ได้แบบปฏิบัติจริงด้วยสถานการณ์จริงได้เที่ยวไปด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะใช่
ในส่วนของประโยชน์ที่เด็กๆจะได้รับจากโครงการนี้คืออะไรครับ
แน่นอนเลยก็คือเขาสามารถสื่อสารภาษาอังกฤษ
ครับ
โดยสี่ทักษะเลยฟังพูดอ่านเขียนนี่คือเขาชัดเจนมากแล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วเขามีความกล้าแสดงออกมากขึ้นโดยไม่ใช่เฉพาะแค่ชาวต่างชาติแม้แต่คนไทยเองเขาก็สามารถแนะนำเป็นภาษาอังกฤษให้เขาได้เข้าใจเกี่ยวกับประวัติวัดเบญหรือสถานที่สำคัญต่างๆที่เกี่ยวข้องได้
ครับ อืม ครับ อืมครับในส่วนของผู้ปกครองเด็กล่ะครับเป็นไงบ้างครับ
ค่ะ ผลตอบรับดีมากค่ะแล้วก็อย่างล่าสุดที่พาไปอบรมก็มีผู้ปกครองตามไปให้กำลังใจแล้วก็
ครับผม ครับ
ถ่ายเก็บภาพแล้วเขาก็บอกว่าเอออยากให้มีโครงการนี้ต่อๆไปค่ะ
อ๋อ ครับผมปิดท้ายนะครับอยากให้คุณครูฝากถึงคุณผู้ชมทางบ้านหน่อยครับที่ดูรายการอยู่ว่าภาษาอังกฤษนั้นมีความสำคัญกับเด็กและเยาวชนมากขนาดไหนครับเชิญครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ภาษาอังกฤษเราปัจจุบันถือว่ามีความสำคัญมากนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการฟังพูดอ่านเขียนเพราะว่าภาษาอังกฤษเป็นภาษาสากลที่ใช้กัน ทั่วโลกนะคะ ดังนั้นอยากให้เยาวชนทุกคนตั้งใจเรียนนะคะ เพราะว่าการเรียนไม่ว่าจะเป็นเรียนวิชาอะไรก็ตาม ถือว่าเป็นประโยชน์กับเราในอนาคต การจัดการเรียนการสอนที่เน้นภาษาอังกฤษถือว่ามีความสำคัญมากกับเด็กไทยในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับขอบคุณคุณครูพิมพ์มากๆเลยนะครับที่เปิดโอกาสให้ผมและคุณผู้ชมเนี่ยนะครับได้มาติดตามได้เห็นว่าภาษาอังกฤษนั้นมีความสำคัญกับเด็กและเยาวชนขนาดไหนนะครับขอบคุณครับ
ค่ะได้ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับจะเห็นได้เลยนะครับว่าทุกส่วนนั้นนะครับต่างตระหนักและเห็นถึงความสำคัญในการฝึกฝนและพัฒนาภาษาอังกฤษให้กับเด็กเยาวชนและคุณครูในโรงเรียนสังกัดกรุงเทพมหานครครับจึงได้เร่งดำเนินการโครงการนี้มาอย่างต่อเนื่องครับทั้งนี้นะครับก็เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับและพัฒนาศักยภาพของเด็กและเยาวชนให้มีความพร้อมในการใช้ภาษาอังกฤษสามารถที่จะพูดเขียนและสื่อสารได้ดีครับเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการก้าวเข้าสู่การเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นั่นเองครับอย่าลืมครับรักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้อย่างยั่งยืนกันครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับสัปดาห์หน้าต้องกลับมาติดตามกันว่าผมจะพาคุณผู้ชมไปพบเจอกับเด็กดีเด็กเก่งมากความสามารถของน้องๆนักเรียนโรงเรียนใดในสังกัดกรุงเทพมหานครสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพให้เป็นมหานครแห่งการเรียนรู้